สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของอีหลาน้อย เอฟ ซี ของพ่อจ๋า เอฟ ซี ของเสียงวิหก แล้วก็ เอฟ ซี ของคุณยากำมาแล้ว Channel คลิปนี้เราจะตามไปดูอีหลาอีกเหมือนเดิม อีหลาเข้าค่ายลูกเสือตามที่ ที่เฮา ได้รู้กันเนาะค่ะเนาะว่า อีหลาบ่ได้ขึ้นลำนำพ่อจ๋าสองคืนแล้ว วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเก้า น่าสิเป็นมื้อแลงนำ เพราะว่า มื้อคืนนี้ มื้อแลง หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเพิ่นสิได้ไปเล่นอยู่สระแก้ว ซึ่งตอนนี้อีหลาอยู่อยู่บ้านค้อดอนแคน อยู่แคมป์ ลูกเสือไร่สักทอง แต่ คณะหมอลำเสียงวิหกเล่นอยู่มื้อแลงสิเล่นอยู่ สิเล่นอยู่สระแก้ว แต่ ได้ยินบอกแล้วว่ามื้ออื่น สิมี หมอลำเสียงวิหกสิมาเล่นอยู่จตุรัส อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิอีหลาน้อยก็สิรอไปสมทบกับพ่อจ๋าวันที่สอง มีนาคมนะคะอยู่ที่ จตุรัส จังหวัดชัยภูมิอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ อันนี้คือ คือ ไทม์ไลน์ที่อีหลาสิ สิเฮ็ดอีหยังต่อไปในมื้อนี้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ ที่เฮาเขาได้เขา เมื่อคืนนี้อีหลาเข้าค่ายลูกเสือ เป็นลูกเสือน้อยที่ โดดเด่นพอสมควร เพราะว่า อ่าผอ.โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนเพิ่นได้เข้าใจชีวิตอีหลา เอา อนุญาตให้อีหลาไป ทำงานด้วยเรียนไปด้วยนี่คือชีวิตของเด็กน้อยที่ในอนาคตอีหลาเป็นหมอลำแน่นอน ทางโรงเรียนเพิ่นก็ให้โอกาสอีหลาถ้ามี คือ เรียนออนไลน์ ใช้หลักสูตร คล้ายๆตอนที่มีโควิดเข้ามาสามารถเรียนออนไลน์สามารถอยู่ในห้องเรียนในนำหมู่ได้ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆพ่อจ๋าก็สิสิขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ วิถีชีวิตของอีหลาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยและมาเข้าค่ายนำหมู่นำ เพราะว่าค่า วิชาลูกเสือค่ายลูกเสือ เป็นวิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งตามที่คุณย่าได้บอกไปเนาะค่ะเนาะช่วยให้เด็กมีระเบียบวินัยช่วยให้เด็กคือทุกอย่างอยู่ในวิชาลูกเสือเลย ตอนนี้อยู่ในอีหลาก็เป็นเนตรนารีน้อยลูกแม่เสือสาว มีความโดดเด่นมีความเข้าเพื่อนได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนได้แล้วก็ เป็นตัวแทนไปมอบสิ่งของที่ระลึกให้กับ เอ่อ เขาเจ้าเอิ้นว่าหัวหน้าลูกเสือ หัวหน้าค่ายลูกเสือเนาะค่ะเนาะ น้องมีความ มีความขนคิงลุก <laughs> เป็น เป็น เป็นผู้นำได้ แล้วก็มีความเข้มแข็งอดทน นั่งในแดดได้ ใช้ชีวิตแบบเข้ากับเพื่อนได้ นอนในค่ายได้ โอเค อาจจะไม่ อาจสิบ่คุ้น เด็กน้อยบ่คุ้นจักคนดอก โดยเฉพาะน้องอ๊ะอาย เป็นชีวิตอีหล่าอยู่กับคณะหมอลำ มาอยู่กับเพื่อน กะสิ กะสิแปลกๆแหน่จักหน่อย เหมือนคนที่อยู่ใน ในคณะตอนนี้ล่ะ เห็นหลายคนจ่มหาอีหล่าน้อยแล้ว เห็นคนเหงาแล้ว คิดถึง แม่ๆก็คิดถึง คุณย่าก็เลยมาตาม ตามเกาะให้เบิ่งว่าชีวิตอีหล่าอยู่ในค่ายเป็นยังไง ค่ายสักทองเป็นค่ายที่น่าจะเป็นค่ายสำหรับเข้าค่าย ค่ายรอดอค่ายนู่นค่ายนี่เนาะค่ะเนาะ เป็นของร่วม ร่วมกันหลายโรงเรียนอยู่ เข้าใจว่ารวมกันหลายโรงเรียน ตอนแรกนึกว่าไป ไปเข้าอยู่โรงเรียนบ่แม่นนะคะ ตอนแรกบอกว่าไปเข้าค่ายที่ในโรงเรียนเลยบ่แม่น ก็จะเป็น เป็น เป็นค่ายรวม คุณ คุณย่าเข้าใจว่าหลายโรงเรียนอยู่ เพราะว่าในกิจกรรมรอบกองไฟมีนักเรียนหลายพอประมาณอยู่เนาะ อันนี้ก็เก็บตก เก็บภาพน่ารักน่ารักของอีหล่าในการเข้าค่ายมาฝากว่าอีหล่ามีความรับผิดชอบ อีหล่ามีความเป็นตาฮัก อีหล่าเข้ากับเพื่อนได้ ไม่เคอะไม่เขิน มา มาหาเพื่อนก็มีเพื่อนล้อมรอบ แล้วก็มี มีเพิ่นมาถามนำว่าชื่ออิหยัง น้องก็ได้รายงานตัว แล้วก็มี เอฟ ซี เพื่อนๆของอีหล่าอยู่ในค่าย คือ เอฟ ซี ของอีหล่าทั้งเบิดเลย พออีหล่าแนะนำตัว ได้ยินเสียงฮิ้วแตกแซวๆ น่าภาคภูมิใจแทน แทนแม่เสือสาว แม่เสือน้อย ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นที่ฮักของทุกผู้ทุกคน อีหล่าบ่ได้ไป ไปแสดงตัวว่าอีหล่าดังเด้ คือไปอยู่ธรรมดาเลย บ่ได้ บ่ได้อันนี้หยัง แต่ผอ.เพิ่นก็จับภาพให้เราเบิ่งเรื่อยๆแหละ แต่ แต่อีหล่าทำตัวปกติธรรมดา ไม่ทำตัวให้โดดเด่น แต่โดดเด่นเอง ไม่ได้ทำตัวให้โดดเด่น แต่ตัวน้องโดดเด่นเอง เป็น เป็น เป็นที่จับตามองของ ของ ของครูในโรงเรียน จนได้ไปเป็นตัวแทนเพื่อนๆ เราไปเบิ่งค่ะว่า ความเก่งของน้อง ความ ความโดดเด่นของอีหล่า ความเข้าเพื่อนได้ ความเป็นชีวิต แม่เสือน้อยอยู่ในค่ายใช้ชีวิตยังไงเข้าไปเบิ่งนะคะ คลิปนี้คุณย่า ฝากให้แม่ๆที่คิดถึงอีหล่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
และโรงเรียนบ้านจำปาโนนสะอาด เข้าสู่ค่ำคืนรอบกองไฟในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมงานค่ายลูกเสือไร่สักทองแต้มณบัดนี้เชิญค่ะ โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยมาใคร อยากได้ มาลอยให้หำพอทาง
ท่านประธานหยิบแล้วสวมคอเลยนะครับ
เออนางมาลัย
เอาเป็น
มาลัยพูดไงกับเราก็คิ้วแจมเนี่ย
เป็นสีลึกๆอยู่ด้วยเนาะประมาณนี้นะลูกนะ
เออซี่เหลืองดึงอยู่เป็นหน้าตาลึกๆอยู่
อ่ะผู้ที่ถือพกฉลากลูกเดินไปหาท่านประธานแล้วยื่นใส่มือเลยนะครับ
เออ
อย่าสอบกันที่ลาเป็นไปก่อน
ลูกข่อยก็ยานไหมแต่เขาก็ยานไหมนะเดี๋ยวเบิ่งส่ง
เป็นนักเอกหมอลำสิครับ
เออเถอะอีหลาสว่างไหนก็ลูกตอนนี้แม่ไทยถอดตัวที่แปดช่องคุณ
น้องอาอายสกุณาพรค่ะ
ป้า เอฟซีทั้งหนองหลักแหม่
น้องอาอาย เพราะว่าแฟนคลับทางคุณลายได้เนาะ
ห้องจะดอกห้องจะดอกแล้วเบิ่งบ่จ้างบงเขาจ้างเถื่อ
พวก เพิ่นสิจ้างปีนี้ละ
เอาจ้างปีนี้นะ
เออเตรียมสัญญามือนี่ละ
สาวงามที่เจอสาวงามที่
และโรงเรียนบ้านจำปาโนนสะอาด เข้าสู่ค่ำคืนรอบกองไฟในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมงานค่ายลูกเสือไร่สักทองแต้มณบัดนี้เชิญค่ะ โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคย